สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ลิ้นหลงนะคะ คอร์ดวิน AT 265 70 16 นะคะ ปี 25 นะคะ ยางไทยใช้ดีราคาประหยัดนะคะ มีรับประกันสินค้า 1 ปีเต็มค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า จะเป็นยางใหม่ AT นะคะ จะมีขอบ 15 16 17 18 แล้วก็ขอบ 20 นะคะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้เลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาเริ่มต้นเส้นละ 2,500 บาทนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ แอดไลน์ ID เบอร์นี้ได้เลยจ้า ต่างจังหวัดจัดส่งได้ทั่วไทยค่ะ จะเป็น offroad สายลุยนะคะ ล้อมือสองนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า